สวัสดีครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แหล่งผลิตเส้นขนมจีนนะครับ มาดูกันครับมีอะไร อยู่บนโต๊ะนี่ครับ มีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นเส้นที่ บีบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้รอขายครับ มีออเดอร์มาพอประมาณครับ ก็ ตรงนี้เป็น น้ำปลาร้าต้มเนาะ
น้ำปลาร้าปรุง
น้ำปลาร้าปรุงรสแล้วนะครับ ก็จะมาทานกับ นี่ครับเครื่องปรุงของเรา มีน้ำตาลมีชูรส พริกป่นน้ำปลา ผักเคียงครับ ถั่วฝักยาวครับ ผักสลัด
อืม
แล้วก็มีผักบุ้งครับผักบุ้งลวก
ผักที่เราปลูก
เดี๋ยวเพิ่นสิปรุงให้ชิมครับ เพิ่นเฮ็ดประจำคือสิแซ่บ
เอากะละมังใหญ่
จะอร่อยแค่ไหน มาลองชิมเบิ่งครับ อันนี้จานใครจานมันนะครับตักเส้นใส่แล้วก็ตักผักใส่
แล้วแต่ชอบ
ผักน้อยผักมากก็ตามใจฉัน
ตามใจฉัน
ปรุงเอง มาเท่าแก่ น้ำปลาร้า หอม กินแบบลาวๆครับ กินแบบลาวๆ ต่อมหิวต่อมรับรสเริ่มทำงานแล้วครับ เรียบร้อยครับ ชิมกันเลย
หรือยัง
ถ้วยใหญ่หน่อยนะครับ คำแรกแหงหมานครับ
น้ำปลาแดกที่ออกที่หวาน
ครั้งแรกนี่กินกับน้ำปลาแดก เขาท่าอยู่ครับ เขาท่า
กินอันนี้มันต้องใส่เผ็ด
มันต้องออกเผ็ดๆเนี่ย
แม่น
มันต้องพริกแห้งทอดน้ำเนาะ
ใส่พริกหลายมันแซ่บ
อร่อยปากลำบากตูดเพิ่นว่า
แซ่บนี่คือดวง ผู้ใดเป็นที่ดวงห้ามกินนะครับ
อร่อยครับ ต้องลอง